สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับ Jamiie แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำน้ำหอมที่ฉีดไปแล้วมีแต่คนชมนะคะ มีแต่คนชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะมาเริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ คือ Coco Mademoiselle นะคะ อันนี้เป็นขวดที่สองของ Jamiie แล้วนะคะ คือฝามันหัวมันพังแล้วนี้มันหลุดไปนะคะ มันเลยดูแบบกองแกงนิดนึง แต่ว่าสีมันก็จริงๆสีมันจะชมพูกว่านี้นะคะ แต่ว่า Jamiie ไม่แน่ใจว่าทำไมขวด Jamiie สีมันเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นของ Chanel นะคะ ก็จะเป็นพวก Rose Patchouli Aldehyde นะคะ คือน้ำหอมกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่คลาสสิกมาก Jamiie ใช้มา ตลอดนะคะ คือมาตั้งแต่ประมาณอายุ ยี่สิบ จนถึงประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็หยุดเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่ขายดี top สิบ ของเขามาก คือทุกคนใช้ไปไหนจะไม่ได้กลิ่นตัวนี้หมดนะคะ Coco Mademoiselle เนี่ยคือเป็นน้ำหอมที่แบบมันเบาสบายค่ะ มันเหมาะกับ everyday มันเหมาะกับ office wear ไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นน้ำหอมแบบเบาๆ สบาย ใครได้กลิ่นก็ชอบนะคะ คือถ้าใครที่ชอบ Chanel เนี่ย เรารู้สึกว่ามันแบบ เอ้ยอาจจะแก่ไปป้าไปก็ต้องไปลอง Coco Mademoiselle นะคะ เพราะตัวนี้คือจะมีความวัยรุ่นขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมีความ ใช้ง่ายใช้สบายกว่านะคะ ก็ลองดูนะคะ ต่อมานะคะจะมาบ้านของ Guerlain นะคะ ก็คือเป็นน้ำหอมที่ Jamiie เพิ่งได้มาไม่นานมานี้นะคะ คืออันนี้คือ Spirituel Double Vanille นะคะ หรือเขาเรียกว่า Double Vanilla นะคะ เป็นน้ำหอมที่อยู่ในไลน์เอ่อ private ของเขานะคะ เป็นไลน์ private ของ Guerlain นะคะ น้ำหอมขวดนี้คือเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ เป็นขวดรุ่นใหม่นะคะ ร้อยมิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่บอกคือเป็นวานิลานะคะ คือใครที่มีความชอบวานิลาอยู่แล้ว ก็น่าจะชอบตัวนี้คือน้ำหอมกลิ่นเนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้เป็นน้ำหอมที่complex มาก มีความแบบลึกลับซับซ้อน แต่มันมีความหอมที่เหมือนแบบ พอได้กลิ่นแล้วรู้สึกเหมือนแบบน้ำลายมันแบบมันไหลเหมือนเราได้กลิ่นแบบอาหารที่อร่อยหรือขนมที่มันอร่อยอย่างเงี้ยคือ กลิ่นมันจะประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีความเป็นวานิลานะคะ incense นะคะ คือเอ่อธีมของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น vanilla incense นะคะ ตัวนี้คนที่เป็น perfumer ก็คือเป็น Jean Paul Guerlain นะคะ เป็น master ของ Guerlain เลยนะคะ ตัวนี้นี่คือเป็นน้ำหอมนานแล้ว แล้วก็เป็น masterpiece มากนะคะ คือแต่บอกก่อนว่าตัวนี้จะไม่ติดทนนาน แล้วก็จะไม่ได้ projection เยอะนะคะ คือตัวนี้จะเป็นเหมือน skin scent จะแบบ soft ๆนะคะ เหมือนกับเป็นคนที่ต้องเข้ามาใกล้ๆเรามากอดเราหรืออะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้กลิ่นนะคะ คือถ้าใครอยากได้อะไรที่แบบ projection เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำให้ไปเช็คกันนะคะ คือ Spirituel Double Vanille นะคะ หรือว่า Double Vanilla นะคะ ต่อมานะคะ น้ำหอมที่เหมาะมากกับการไปเดทนะคะ ก็คือตัว Aliens นะคะของ Mugler นะคะ เป็นน้ำหอมที่ Jamiie ชอบมากเวลาที่เหมือนแบบต้องการแบบให้คนแบบได้กลิ่นเรา ตัวนี้จะเป็น White Floral นะคะ คือเขาก็จะมีความเป็น Jasmine Bomb นะคะ คือบางคนจะแบบเอ้ยมันความมะลิ มันจะแบบป้าไหมตัวนี้คือ จะไม่ป้าแต่ตัวนี้จะเป็นเหมือนว่าคนที่ชอบก็จะชอบไปเลย คนที่จะไม่ชอบก็จะไม่ชอบไปเลยนะคะ คือถ้าคุณดมแล้วแบบตอนแรกๆเราอาจจะไม่ค่อยชินเนาะแต่ตัวนี้คือถ้าใครชอบเอ่อ Dior Addict อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะชอบตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความแบบ มีความเซ็กซี่เย้ายวนมาก คือตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าผู้ชายได้กลิ่นเนี่ยจะแบบจะชอบมากจากตัวเรานะคะ คือผู้หญิงด้วยกันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้แบบอะไรมาก แต่ถ้าผู้ชายได้กลิ่นเขาจะรู้สึกเซ็กซี่เย้ายวนมากนะคะ คือใครๆก็ชอบตัว Aliens Mugler ตัวนี้นี่คือก่อนว่าที่เมืองไทยน่าจะยังไม่มีขายนะคะ แต่ว่าที่ King Power มีขายจะมีอันนี้คือ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ฉีดมานานมากแล้ว ไม่ได้ฉีดมาแบบแบบนานแล้ว คือตัวนี้บางทีแบบจะเก็บไว้เป็นแบบ occasion ที่เหมือนเราแบบจะไปเดท ต่อมานะคะ เป็นตัวของ Xerjoff นะคะ Xerjoff เขามาที่เมืองไทยแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบคือสามารถไปเล่นได้นะคะที่เอ่อ Paragon กับที่ Emporium นะคะ เขาจะมีอยู่ที่ Paragon กับ Emporium นะคะ ตัวนี้นะคะคือตัวขายดีของเขาคือ Xerjoff Lila นะคะ เป็นใน collection Casamorati นะคะ คือ Xerjoff เขาจะมีหลาย collection มากนะคะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึง แต่ว่าตัวนี้คือเป็นน้ำหอม gourmand นะคะ คือเป็นน้ำหอมที่ออกแนวแบบเป็นขนมนะคะ แต่สำหรับ Jamiie อ่ะมันไม่ได้ออกขนมมากขนาดนั้นแบบมันจะมีความแบบ opening เขาว่าจะมีความเป็น citrus มันเป็นแบบ blood orange ใช่ไหมมันก็จะมีความแบบเปรี้ยวนิดนึง แล้วมันจะค่อยๆ soft ค่อยๆค่อยๆเบาขึ้น มันก็จะมีลาเวนเดอร์นะคะ แล้วมันก็จะมีพวกเหมือนเหมือนออกคาราเมล caramelize นิดนึงนะคะ มันจะมีความสำหรับ Jamiie มันจะเหมือนกับของแบบ Laura Mercier hand cream ที่เป็นกลิ่น crème brûlée อะคือกลิ่นมันแบบแนวโทนๆนั้นนะคะ แต่มันจะมีความแบบหวานกว่า แต่มันมีความลาเวนเดอร์มาตัด มันก็เลยทำให้มันไม่หวานเกินไป ตัวนี้จริงๆ ผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ได้ ตัวนี้คือแบบใครได้กลิ่นคือชอบ เพราะว่าตัวนี้มันมีโปรเจเอ่อตัวนี้ projection โอเคนะคะ แล้วก็มีความแบบก็ติดทนนานระยะหนึ่งมันห้าถึงหกชั่วโมงนะคะ แต่ว่าคือราคาที่เมืองไทยเนี่ยมันหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ไปซื้อกันได้ แล้วก็ถ้าใครแบบอยากได้ส่วนลดก็คือสามารถเอา M P A D ของ Jamiie ไปใช้ได้ ใครอยากได้ส่วนลดก็สามารถ ดี เอ็ม มาได้ใน Instagram นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับผู้หญิงและผู้ชายนะคะ คือผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ชอบลาเวนเดอร์ พอไม่ชอบลาเวนเดอร์แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปลองดูได้นะคะ เดี๋ยวไว้ Jamiie จะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะต่อมานะคะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ Jamiie ชอบมากเลยนะคะ ก็คือตัว Musc Ravager นะคะของ Frederic Malle นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่แบบลองหลายครั้งมากก่อนที่จะซื้อนะคะ ตัวนี้ราคาน่าจะประมาณ เก้าพัน เก้าสิบ หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตัวนี้ จะมันจะไม่ซื้อเราจะไม่ใช้บัตร M Pass ตัวเองลดไป สิบเปอร์เซ็นต์แล้วพอผ่านไปประมาณ สอง อาทิตย์เขาก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็แอบกดเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเราซื้อมาก่อนใช้ก่อน นี่นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำหอมที่มีความแบบ เหมือนเขาบอกว่า animalic แต่สำหรับ Jamiie อะคือมันไม่ได้มีความแบบ animalic แบบเหม็นๆหรือมีความแบบเหมือนกลิ่นอึอะไรอย่างเงี้ย คือความส่วนใหญ่ animalic มันจะออกออกแบบออกได้หลายแบบที่มันจะออกแบบ เหมือนกลิ่นอึก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบนั้น แต่ตัวนี้คือไม่มีนะคะ มันจะมีความเป็น cinnamon นะคะ มันจะออก spicy จาก cinnamon เลยนะคะ คือตัวนี้แบบเป็น cinnamon clove นะคะ แล้วก็มีอารมณ์เหมือนจะมีลาเวนเดอร์นิดนึงนะ เวลา Jamiie ดมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แบบไม่เยอะ คือตัวนี้มันจะจะไม่ฉีดกับตัว จะติดออกหวานอะคือมันจะไม่ได้ออกแบบ ออกเผ็ดหรือออกอะไรเลย คือมันจะมีความ spicy เบาๆ แต่ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่แบบ spicy น้อยมาก คือถ้าใครที่แบบชอบน้ำหอม spicy หรืออยากจะแบบเริ่มในน้ำหอม spicy เนี่ย Jamiie แนะนำว่าลองดูตัวนี้ได้ เพราะว่ามันมีความ spicy แบบเบาๆมากเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีความแบบ มันจะแบบ soft ใสอะคือมันจะมีแบบผู้หญิงก็ได้ ผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ได้นะ คือน้ำหอมทุกตัวของ Jamiie คือว่ายูนิเซ็กซ์นะคะ คือหอมบ้านเนี้ยของ เอฟ เอ็ม เนี่ยคือเขาแบบ strong อยู่แล้ว แล้วก็มีความแบบชัดในกลิ่นอยู่แล้วนะคะ คือตัวนี้ก็คือเป็นแบบ เป็น masterpiece ขายดีของเขานะคะ คือ Musc Ravager นะคะ คือตัวนี้อยากให้ไปลองมาก เพราะว่าใครที่เป็นสายที่แบบอยากได้ความ spicy แล้วก็ gourmand นิดๆอะไรอย่างเงี้ย คือเหมาะมากกับ Musc Ravager คือมันมันอารมณ์เหมือนแบบ เราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับ office wear อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แบบถ้าเราแบบต้องการแบบไปเดินเล่นไปเที่ยวไปเดทอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยแบบมันจะเหมาะมาก คือ เป็นน้ำหอมที่แบบพอดมแล้วเหมือนแบบอยากเข้ามาใกล้อ่ะ คือเป็นน้ำหอมที่แบบ เหมือนดึงดูดอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยนะ ไปลองดูนะคะ คือคุณต้องลองค่ะ ว่าทำเขาถึงเป็นน้ำหอมขายดีนะคะ นี่ก็คือน้ำหอมห้าตัวที่แบบมาอัปเดตให้ฟังว่าแบบตัวไหนที่ดีนะคะ แล้วก็ตัวไหนที่แบบอยากให้ไปลอง ใครๆดมก็ชอบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็ไปดูกันได้นะคะ แล้วไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย